เครื่องบินรบ Fighter Jet ยี่สิบสอง คือหนึ่งในนวัตกรรมด้านการทหารที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในยุคปัจจุบัน ด้วยรูปลักษณ์อันล้ำสมัยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นและสมรรถนะการบินที่ตอบสนองทุกภารกิจ Fighter Jet ยี่สิบสอง ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการครองอำนาจทางอากาศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จุดเด่นของเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความเร็วที่ทะยานเหนือเสียง หรือระบบอาวุธที่แม่นยำแต่ยังรวมถึงความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบรบเครือข่ายยุคใหม่ทำให้มันกลายเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศหลายประเทศที่ต้องการเสริมสร้างศักยภาพการป้องกันประเทศและโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ จุดเริ่มต้นของ Fighter Jet ยี่สิบสอง มาจากโครงการพัฒนาเครื่องบินรบลับที่ต้องการผสมผสานคุณสมบัติของเครื่องบินรบหลายยุคเข้าด้วยกัน ทีมวิศวกรและนักบินทดสอบได้ทุ่มเทเวลาและทรัพยากรนับสิบปี เพื่อสร้างเครื่องบินที่สามารถรับมือได้ทั้งสงครามแบบดั้งเดิมและการรบสมัยใหม่ที่ต้องอาศัยเครือข่ายดิจิทัลและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Fighter Jet ยี่สิบสอง จึงถือกำเนิดขึ้นมาในฐานะเครื่องบินรบพหุภารกิจที่สามารถโจมตีภาคพื้นดิน ป้องกันทางอากาศและทำการลาดตระเวนด้วยเทคโนโลยีสอดแนมขั้นสูง รูปร่างของ Fighter Jet ยี่สิบสอง ถูกออกแบบด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ที่ทันสมัย ลำตัวมีลักษณะ stealth ที่สามารถลดการตรวจจับจากเรดาร์ ศัตรูจึงยากที่จะตรวจพบแม้บินเข้าใกล้เขตป้องกันทางอากาศ นอกจากนี้วัสดุที่ใช้ยังเป็นคอมโพสิตน้ำหนักเบา แต่แข็งแรงทนทานสามารถทนต่อแรงกดอากาศมหาศาลเมื่อทำความเร็วเหนือเสียงได้อย่างมั่นคง ปีกที่โค้งเว้าและครีบเสถียรภาพท้ายลำช่วยเพิ่มการควบคุมในทุกมุมการบิน ไม่ว่าจะเป็นการบินช้าเพื่อเล็งเป้าหมาย หรือการเร่งความเร็วเพื่อหลบหลีกการโจมตี หนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้ Fighter Jet ยี่สิบสอง เป็นที่กล่าวถึงมากที่สุดคือระบบขับเคลื่อนที่ถูกพัฒนาให้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่จำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิงมากเกินไป เครื่องยนต์เจ็ตคู่รุ่นใหม่ให้แรงขับมหาศาล ทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้สูงสุดเกินแมค สองจุดห้า และยังคงรักษาความเสถียรได้แม้ในระดับความสูงมากกว่า ห้าหมื่น ฟุตความเร็วระดับนี้ทำให้ Fighter Jet ยี่สิบสอง สามารถเข้าถึงเป้าหมายหรือหลบหนีการไล่ล่าได้ในเวลาอันสั้น เพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสนามรบที่เต็มไปด้วยภัยคุกคาม ห้องนักบินของ Fighter Jet ยี่สิบสอง ได้รับการออกแบบเพื่อให้นักบินมีสมาธิสูงสุดในการปฏิบัติภารกิจ ด้วยเทคโนโลยีจอภาพ สามร้อยหกสิบ องศาระบบเสมือนจริงและ เอ ไอ ผู้ช่วยการบินที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์และเสนอแนวทางการปฏิบัติทันที นักบินไม่จำเป็นต้องก้มดูหน้าจอจำนวนมากเหมือนในเครื่องบินรุ่นเก่า แต่สามารถใช้การสั่งงานด้วยเสียงและการเคลื่อนไหวของศีรษะ เพื่อควบคุมระบบต่างๆได้อย่างสะดวกสบาย สิ่งนี้ช่วยลดความเหนื่อยล้าและเพิ่มความแม่นยำเมื่ออยู่ในสถานการณ์ต่อสู้จริง ระบบอาวุธของ Fighter Jet ยี่สิบสอง ถือได้ว่าทันสมัยที่สุดในยุคนี้ มันสามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะไกลได้หลากหลายรุ่น รวมถึงขีปนาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงสำหรับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน และระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่สามารถทำลายเป้าหมายสำคัญได้ในพริบตา นอกจากนี้ Fighter Jet ยี่สิบสอง ยังมีระบบปืนกลอัตโนมัติขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรที่ติดตั้งอย่างแนบเนียนไว้ภายในลำตัว สามารถใช้ได้ทั้งในการสู้รบระยะใกล้และการป้องกันตนเอง จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการบรรทุกอาวุธในช่องเก็บภายในลำตัว เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และยังสามารถติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมใต้ปีกเมื่อจำเป็นต้องใช้กำลังยิงสูงสุด Fighter Jet ยี่สิบสอง ยังมาพร้อมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ของศัตรู แทรกแซงการสื่อสารและหลอกล่อขีปนาวุธนำวิถีที่กำลังไล่ล่า ทำให้ศัตรูแทบไม่มีโอกาสโจมตีได้สำเร็จ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับอินฟราเรดและเรดาร์ระยะไกลที่สามารถตรวจพบเครื่องบินรบหรือขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามก่อนที่จะเข้ามาใกล้ เพิ่มโอกาสให้นักบินมีเวลาตอบสนองมากขึ้น ความอัจฉริยะอีกประการหนึ่งคือความสามารถในการทำงานร่วมกับโดรนและเครื่องบินไร้คนขับ Fighter Jet ยี่สิบสอง ถูกออกแบบให้เป็นศูนย์กลางควบคุมการรบทางอากาศ นักบินสามารถสั่งการฝูงโดรนติดอาวุธเพื่อโจมตีเป้าหมายหรือทำหน้าที่ลาดตระเวนได้โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตของตนเอง การเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ช่วยให้ Fighter Jet ยี่สิบสอง กลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสงครามยุคใหม่ที่มีทั้งดาวเทียม เรือรบและกองกำลังภาคพื้นดินเชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์ แม้จะเป็นเครื่องบินรบที่ทรงพลัง แต่ Fighter Jet ยี่สิบสอง ยังมีความยืดหยุ่นในการใช้งาน สามารถบินขึ้นลงบนรันเวย์สั้นหรือฐานทัพชั่วคราวได้ และยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อยืดเวลาปฏิบัติภารกิจให้นานขึ้น จุดนี้ทำให้มันมีศักยภาพในการปฏิบัติการข้ามทวีปและการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ในระยะไกล ในด้านความปลอดภัย Fighter Jet ยี่สิบสอง ติดตั้งระบบช่วยชีวิตนักบินขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ดีดตัวที่สามารถทำงานได้แม้ในความสูงต่ำ ระบบออกซิเจนอัตโนมัติและระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติที่จะทำงานทันทีหากนักบินหมดสติกลางอากาศ สิ่งเหล่านี้เพิ่มโอกาสรอดชีวิตของนักบินในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง เมื่อพูดถึงบทบาทในสนามรบ Fighter Jet ยี่สิบสอง ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการรบระยะประชิดเพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถทำลายฐานทัพ ศูนย์บัญชาการ หรือแม้กระทั่งโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของศัตรูได้ในเวลาอันสั้น ด้วยความแม่นยำของระบบนำวิถีและอาวุธสมาร์ท ทำให้การโจมตีมีความแม่นยำสูงลดผลกระทบต่อพลเรือนและโครงสร้างที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทหาร ความสำเร็จของ Fighter Jet ยี่สิบสอง ไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบแต่ยังเป็นเครื่องหมายแห่งพลังอำนาจของประเทศที่ครอบครองมัน การมี Fighter Jet ยี่สิบสอง อยู่ในคลังแสงหมายถึงความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ทั้งในด้านการป้องกันประเทศและการเจรจาทางการเมืองระหว่างประเทศ หลายชาติที่ต้องการเสริมสร้างความมั่นคงต่างพยายามเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ แม้จะมีข้อจำกัดด้านราคาและความลับทางการทหารก็ตาม ท้ายที่สุด Fighter Jet ยี่สิบสอง ไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบแต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์และพลังทางการทหารเข้าไว้ด้วยกัน มันคือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนวิธีการทำสงครามทางอากาศ และอาจเป็นต้นแบบให้กับการพัฒนาเครื่องบิน